พอดีมีคำถามแล้วก็มีส่งเอกสารมาให้ผม ผมจะอ่านเป็นเพียงแค่บางตอนนะครับ ใช้หัวเอกสารว่าสำนักงานทนายจุดๆๆแล้วกันนะครับ ลงวันที่มาเรียบร้อย เรื่องขอให้ชำระหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินและค้ำประกันเรียนจุดๆๆผู้กู้นะครับ แล้วก็ อ้างอิงถึงผู้ค้ำสองคนนะครับ ผู้ค้ำประกันอ่ะอันนี้หนังสือนะฮะ ข้อความครับตามที่ท่านได้ทำสัญญากู้ยืมเงินและสัญญาค้ำประกันกู้ยืมเงินจากสหกรณ์การเกษตร จุดๆๆไม่เอ่ยชื่อนะจำกัด ฉบับลงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าห้าเก้าเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทโดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีรายละเอียดท่านทราบดีอยู่แล้วนั้นตั้งแต่ท่านได้ทำสัญญากู้และค้ำประกันท่านไม่เคยชำระหนี้เงินกู้และดอกเบี้ยคืนสหกรณ์การเกษตรจุดๆๆจำกัดรายละเอียดท่านทราบดีอยู่แล้วนั้นด้วยหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้าในฐานะทนายผู้รับมอบอำนาจประสงค์จะบอกเลิกสัญญากู้ยืมเงินและสัญญาค้ำจึงขอให้ท่านนำเงิน ห้าหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีมาชำระคืนกับทางสหกรณ์จุดๆๆจำกัดหรือข้าพเจ้าทนายความผู้รับมอบอำนาจภายในสิบห้าวันนับแต่ได้รับหนังสือฉบับนี้มิฉะนั้นข้าพเจ้าต้องดำเนินการฟ้องคดีทางกฎหมายกับทางท่านต่อไปนะครับจึงเรียนมาเพื่อทราบลงชื่อทนายความผู้รับมอบอำนาจนะครับคำถามคุณวารุณีเป็นผู้ค้ำประกันค่ะ ถ้ามีหนังสือจากสำนักงานทนายมาแบบนี้ต้องทำอย่างไรบ้างคะส่วนผู้กู้นั้นมีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตตามปกติดีค่ะเชิญพี่นิวัฒน์ฮะอ่ะ
คือคือคือมันอย่างนี้นะครับเพราะเพราะ
ครับ
เพราะทุกวันเนี่ยการตามหนี้เนี่ย
อืม
ตาม ประมวลใหม่นะประมวลแพ่งว่าด้วยหนี้เนี่ย
ครับ อ่า
มันจะมีอยู่ข้อความหนึ่งที่บอกว่า
อืม
ท่านจะต้องติดตาม ลูกหนี้ที่หนึ่งก่อน
อืม
ถ้าในกรณีเนี้ยเราถือว่าผู้กู้ลูกหนี้ที่หนึ่ง
ครับ อ่า
ผู้ค้ำนี่ลูกหนี้ที่สอง
ครับ
ถ้าลูกถ้าถ้าลูกหนี้ที่หนึ่งเนี่ยไม่ชำระหนี้เนี่ย
อืม
ท่านต้องบอกกล่าวลูกหนี้ที่สองภายในสิบห้าวัน
ครับ
นะ
อืม
แล้วถึงจะนำคดีไปฟ้องศาล
ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ยเขาส่งมาพร้อมกัน
อ่ามีกู้มีค้ำอีกสอง
นะ อ่ามันมันมันส่งมาพร้อมกัน
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยเวลาเขาไปฟ้องเนี่ย
อืม
ในการที่จะไปวินิจฉัยว่าการบอกกล่าวชอบไม่ชอบเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้เริ่มจะมีคำพิพากษาในแนวว่า ถ้าถ้าโดยหลักเนี่ย
ครับ
ผู้กู้ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนในส่วนนั้น
อืม อืม
แต่ยังยังต้องรับผิดชอบต่อเงินต้น
ครับ
ในการบอกกล่าวไม่ชอบนี่นะครับ
อืม
แต่รายละเอียดตรงนี้ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเพียงหนังสือบอกกล่าว
ครับผม
แล้วทีนี้แต่ก่อนเนี่ยกฎหมายใช้ระยะเวลาพอสมควร
อ่า
นะมันก็มีเจ็ดวันสิบห้าวัน แต่ทุกวันนี้ในพรบทวงหนี้เนี่ยส่วนมากมันจะใช้เวลาสามสิบวัน
ครับ
อะไรพวกนี้นะครับมันมันจะเป็นองค์ประกอบเชื่อมโยงกันในกฎหมายหลายฉบับ
อือฮึ ครับ
นะแต่ทีนี้ในลักษณะที่เราเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ย
อืม
สิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือไปติดต่อ
อา
เจ้าหนี้
ครับ
การที่เราไปติดต่อเจ้าหนี้เนี่ยนะครับเราไปติดต่อเนี่ย มีสองกรณี
อืม
คือลูกหนี้เขายังมีทรัพย์สินอยู่
ครับ
เอ่อเขายังมีทำมาหากินมีรายได้ปกติ นะส่วนส่วนในลักษณะโต้แย้งแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นการโต้แย้งในเชิงว่าให้บังคับชำระหนี้เอากับ ลูกหนี้ที่หนึ่งก่อน นะแต่ทุกวันนี้เริ่มจะมีคำพิพากษาในทำนองนี้แล้ว
อืมครับ ครับ
ก็คือให้บังคับชำระหนี้เอากับลูกหนี้ที่หนึ่ง
อืม
นะ ถ้าชำระไม่ได้ค่อยจะบังคับลูกหนี้ที่สองที่สามคือผู้ค้ำในลักษณะนี้ก็มีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตอนที่เขาตั้งฟ้อง
ครับ อา ครับ
ว่าเขาตั้งฟ้องในลักษณะเป็นลูกหนี้ร่วม
อืม
ลูกหนี้ค้ำประกันหรือในสัญญาเดิมที่เขามีอยู่ก่อนมันเป็นยังไง
ครับ อืม ครับ
เพราะเพราะมันต้องต้องมีรายละเอียดในสัญญาตัวนั้น
อืม
ถึงจะมีมีวิเคราะห์ในการตั้งประเด็นฟ้องได้
ครับ
แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับท่านลองไปติดต่อกับเจ้าหนี้
ครับ อืม
ถ้าสภาพของลูกหนี้เนี่ยยังมีสภาพที่สามารถบังคับหนี้ได้อยู่
ครับ
หรือในลักษณะบางทีเนี่ยพอเป็นหนี้เนี่ยก็โอนทรัพย์สินหนีหมด
อา
อย่างเนี้ยแต่เจ้าหนี้ก็ไม่สนใจสนใจแต่ผู้ค้ำอะไรทำนองนี้นะมันเป็นข้อต่อสู้ที่เราอาจจะสู้ได้ในช่วงที่ถูกฟ้อง
ครับ อื
ว่าเจ้าหนี้นี่ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจที่จะบังคับชำระหนี้เอง
ม ครับ
นะแล้วก็ผล ก็มาตกแก่ผู้ค้ำอะไรพวกนี้
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้นะครับ
ไปติดต่อได้ฮะแต่ว่าการที่จะเซ็นเอกสารใดๆก็อย่าเพิ่งไปเซ็น
ครับ อ๋ออา
จะไปรับโน่นรับนี่อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ ก็ส่ง ส่งเอกสารมา
ไอ้นี่ก็เป็นหนังสือทวงถามทั่วๆไปครับ
เป็นคนค้ำคนที่สอง อา ของสำนักงานทนาย
ก็ก็ ก็เป็นของทนาย
อะฮะ
คือคือคือเวลาสหกรณ์อะไรต่างๆนี่นะครับเวลาเขาจะทวงหนี้เขาจะจัดการอะไรเนี่ยก็จะมีสำนักงานทนายเข้าไปรับออกมา
อืม ครับ อ๋อครับ
อาจจะรับออกมาร้อยเรื่องพันเรื่อง
อา
หรือบางทีเขาอาจจะรับว่าปีนี้
ครับ
ลูกหนี้เนี่ยถึงกำหนดคือมันจะถึงห้าปีอะเนาะ
อืม
เขาก็จะฟ้อง
ครับๆ
นะเพราะมันคิดดอกเบี้ยได้ถึงห้าปี
ครับ
นะเขาก็จะฟ้องเขาก็จะไปคัดมาว่ามีลูกหนี้ไหนที่ผิดนัดอยู่ในวงวงจรห้าปีเนี่ยนะ
อืม
ห้าปีเนี่ยเขาก็จะคัดออกมาเช่นมียี่สิบเรื่องสามสิบเรื่องหรือบางทีสหกรณ์มีเป็นพันเรื่อง
ครับ
เขาก็จะคัดออกมา
อ้อ
อ่าก็จะให้ทนายนี่ไปยื่นโนติสพอยื่นโนติสเสร็จเขาก็ตั้งฟ้อง
ครับ
นะอ่าเวลาฟ้องสถาบันการเงินสหกรณ์นี้ก็ถือว่าเป็นสถาบันการเงินอย่างหนึ่ง
อืมครับ
นะ มันก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับสถาบันการเงินเนี่ยมารองรับเรื่องดอกเบี้ยเขา
อา
นะอันอันนี้อย่างหนึ่ง
ครับ
อันที่สองเนี่ย เวลาเขาฟ้องเนี่ย ของสหกรณ์เนี่ยนอกจากจะมีเรื่องสถาบันการเงินแล้วเนี่ยมันก็จะมีข้อกำหนดว่าด้วยสหกรณ์นั้นๆว่าวิธีการบังคับชำระหนี้หนี้ส่วนไหนเป็นหนี้ที่มีผู้ค้ำ
อืม ครับ
เป็นบุคคลแล้วหนี้ส่วนไหนเป็นการบังคับจำนองอะไรมันก็จะแยกออกไปแต่ของท่านเนี่ยผมว่ามันเป็นหนี้จำนวนไม่เกินห้าหมื่น
อืม ครับ
มันอาจจะค้ำค้ำกันเอง
อืม แบบเหมือน
ไฟกันไปไฟกันมา
ปล่อยไม่เยอะ
ปล่อยไม่เยอะเพราะ
สามคนเนี่ยนะผมว่า
เพราะฉะนั้นพวกท่านสามคนนี่ก็ต้องไปคุยกัน
อา
เพราะคนใดคนหนึ่งปลดไม่ได้นะ
ครับอา
พอท่านปลด
อา
หนี้ของท่านเสร็จเนี่ยแต่ท่านยังค้ำคนอื่นอยู่เนี่ยท่านก็ปลดตัวออกมาไม่ได้
ครับ อืม
มันต้องมันต้องไปคุยกันในในระนาบเดียวกัน
ครับ อา
ถึงจะได้แต่ถ้าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยถ้าถ้าเข้าไปแล้วก็ก็เพียงแสดงตัวไปสอบถามเขาว่าหนี้มันเป็นยังไงทำไมผู้ ผู้กู้ไม่ชำระหนี้
ครับ
ถ้าเขาเกิด ให้ท่านไปบันทึกว่าเนี่ยดอกเบี้ยมันถึงจำนวนเท่านี้แล้วต้องมารับสภาพหนี้เป็นการส่วนตัวเนี่ยท่านจะไปเซ็น
ปรับโครงทรงโครงสร้าง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มัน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 ผู้ค้ำนี่ปรับไม่ได้อยู่
อา อา
มันแต่ต้องปรับกับผู้ ในกรณีหนึ่งที่ที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นได้ไอ้นี้ต้องต้องทั้งสองฝ่ายนะ
ครับ ครับ
เราเสนอเงื่อนไขว่าเนี่ยเรารับผิดชอบเท่านี้
ๆ อืม
พ้นไหม
ครับ
ถ้าทางโน้นเขายอม
อา
ก็พ้น
ครับ
ถ้าเขาไม่ยอมก็ไม่มีประโยชน์
อืม
นะ
ครับ เพราะฉะนั้นจะต้องตัดสินใจเองนะว่าถ้าเกิดว่าจะ
เออ แต่แต่แต่ถ้ามีอย่างนี้นะครับ
ครับ
อย่างสมมติว่าผมเอาที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยไปค้ำลูกหนี้ให้เขา
อา อา
แต่ที่ดินผมเนี่ยมันอยู่ในวงเงินสองแสนบาท
ครับ
ผมว่าค้ำประกันในวงเงินสองแสนบาท
อืม
แต่เมื่อถึงที่สุดเนี่ยเขาไม่รับชำระหนี้เขาผมก็มันจะระบุไว้ในสัญญานะ
ครับ
เหมือนเราไปค้ำประกันคนเข้าทำงานค้ำประกันอะไรเนี่ยค้ำประกันค่าเสียหายไม่เกินเท่านี้เนี่ยพอมันเกิดค่าเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราชำระตามวงเงินที่เราค้ำไว้เนี่ยเราก็สามารถถอนทรัพย์สินของเราออกมาได้
อืม ครับ อืม ครับ
ในในทำนองเดียวกันเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับผม
อะ ฝากไว้นะครับ นี่ก็เป็นคำถามก็ไม่ได้ส่งเบอร์โทรมานะฮะ ก็อ่านคำถามไปให้แฟนรายการของเรานะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่นนะครับ เพราะว่านี่ก็ทวงมาเป็นแบบว่าทางการ นะ อันนี้ทางการเลยนะครับ เป็นหนังสือจากสำนักงานทนายความมาเนี่ยนะฮะ ก็อ่ะตอบในส่วนของคุณวารุณีนะครับ เพราะในฐานะคนค้ำประกัน เราเจอส่วนมากจะเป็นกลุ่มของคนค้ำประกัน ที่จะเป็นผู้ถามเข้ามาที่รายการซะส่วนมาก ท่านอย่านิ่งนอนใจนะครับ เอ่อ คนกู้บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแก้ไขให้ แล้วก็ฉันไปศาลเอง ฉันไปทำอะไรเอง แล้วเราสบายใจไม่ได้นะครับ ท่านต้องตามเรื่องนิดหนึ่ง เพราะว่าปล่อยให้ผู้กู้ส่วนมากไปเอง แล้วดำเนินการและตอบแบบนี้ อ่า ติดลมทุกรายครับ ที่เป็นผู้ค้ำประกันไม่หลุดนะครับ ในตรงนี้